ดีค่ะ บรรยากาศมาอยู่ทุ่งนาของเฮาเนาะ ยามแลงแล้วนะคะ เมื่อตอนบ่ายฝนตก ตกจนฮอดบ่ายเท่าไหร่นะ บ่าย 2 บ่าย 3 ก็เลยได้ออกมาทุ่งนาบ้านเฮา ฝนตกนะมื้อนี้ ตอนเช้าน่ะ น้ำค้างลงอย่างแฮงเลย แล้วก็คิดว่ามื้อนี้คือสิมีฝน เบิ่งหญ้านะ ฮก มันเป็นเวิ้งๆ อยู่หั้นนะคะ หม่องบ่มีน้ำกะ อันนี้สิเป็นไข่หอยเชอรี่ <coughs> อันนี้น้ำเหมืองลงมาจากภูเขานะ แต่บ่ยาก นาไฮ่นี่มันเป็นนาสูง มันสูงกว่าไง ก็เลยบ่ค่อยมีน้ำ หญ้าก็ฮก แต่เป็นเบิ่งเวิ้งอยู่ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยมันก็สิได้มาถอนหญ้านา งามอยู่เด้อ ข้าวก็งามอยู่ แต่ว่าเนี่ยก็โห โอ้ ของแกงาม บ่ค่อยมีหญ้านะปีนี้ของมัน ของเฮาหญ้าฮก
จักโมงแล้วไม่รู้จัก รู้จักว่าตะวันจะตกดินแล้ว
ไฮ่บนนะฮกกว่าเขาเลย จะต้องเอาปุ๋ยมาใส่ ปุ๋ยบ่ถึง นี่บางหม่องก็ปุ๋ยบ่ถึง นี่อันนี้ก็ฮก นี่ ดีอยู่มันบ่ฮกหลายไง มันเป็นเบิ่งเวิง หม่องขาวเหลืองๆ นั่นคือสิเป็นหญ้าฮกนะ คิดว่านะ ค่ะ กลับบ้านเถอะ ค่ำแล้ว นะนี่ สามไฮ่นี่หนาตึบเลย เดี๋ยวได้มาถอนหญ้านา หม่องนี้หนาแฮงแท้ เดี๋ยวเอาหญ้าหม่องนี้ออกก่อน เออ นี่ พอดีลก ถ้าหม่องไหนเหลียวเบิ่งก็สิเห็นนะ หญ้ามันหนาแฮง ถ้าบ่เอาออกนี่ก็โอ้ เบิ่งแน่นี่ หนาตึบเลยนี่ ข้าวก็งาม หญ้าก็งาม ใส่ปุ๋ยแล้วนะ รอบหนึ่ง ใส่ได้หว่างอาทิตย์นี่เปล่านี่แหละ ถ้าบ่ลกออกนี่ก็เบิ่งเอานะ แซงข้าวเลยนะนี่ ปีปีนึงต้องได้ถอนหญ้านานะคะ ถ้าบ่ถอนนี่คือสิบ่ได้กิน หญ้านาเฮามันเป็นนาโคก ถ้าหยอดนะบ่ได้กินข้าวนะ นาทุ่งนี้ เคยเฮ็ดแล้ว ได้วางหกเจ็ดกระสอบนี่ บ่ได้ เฮาต้องดำเอาแล้วค่ะ ดูแลน้ำ ดูแลหญ้า อย่างน้อยนะ นาดำมันก็ถอนง่ายไง มันเป็นเกาะไผเกาะมันเนาะ นี่เห็นไหม เฮาก็เอาออกอีเวิงอีวางนี่กะ อันนี้กะแซมนี่ก็พอแล้วไหม แม่แบบมันดำนางาม ดำทีปิ๊กเลย ข้าวอีเตี้ยต้องดำทีนะ เขาบอกดำทีบ่ได้ข้าว แต่ข้าวบ้านเฮานี่เขาสิดำที ถ้าข้าว กข นะเขาสิดำห่าง เพราะว่ามันเป็นข้าวงั่น อันนี้มันเป็นข้าวดอ ที่เฮาเกี่ยวก่อนเขาหั้นนะ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยมันแล้วก็ค่อยมาหลอกถอนออก แถวแคมนี่นะ เนี่ย ยายบอกว่า หอยเชอรี่หลายว่าทุ่งนี้ บ่เห็นมี มองลงไปแม่บาวบางนะ มันก็เป็นบางหม่องเนาะ น้ำบ่ถึง ต้องได้ดูน้ำตลอดนะ คันถ้าน้ำขาดนี่ก็โอ้ อันนี้นาเขานี่ทางน้ำนะนี่ นาเขาต่ำ ของหนูนี่มันสูง อันนี้สิเป็นนาของแม่แบม มันก็บ่ถือว่าฮกปานใดเนาะ เมื่อวานปุ๋ยบ่ทั่ว เดี๋ยวได้มาลกเนี่ย ถ้าสองคนนี่ก็สิมื้อหนึ่งมา พุ้นน่ะ มันก็บ่ได้ หว่านปุ๋ยบ่ทั่ว เดี๋ยวได้เอาปุ๋ยมาหว่านใส่อีก มื้ออื่นตอนแลงอาจสิเอาปุ๋ยออกมาหว่าน ตรงที่มันบ่เขียว ไป ไปกลับบ้านไป เร็ว เลาะเบิ่งนา หกเป็นเวิงเวิงอยู่ แต่มันยังน้อยอยู่อันนี้ นึกว่าโกขาวตีมอก หญ้าเด้อ นี่หญ้าเด้อ นี่กอซ้ำกอขาวนี่นะ โห เดี๋ยวค่อยมาถอน ฝนตกทางสกลนครนะเนาะ ทางนี้สกลนครและนครพนม แย่เลย ข้าวก็งาม หญ้าก็งาม ทุ่งนาขาวเขียวขจี <sighs> อดเอาอีกจัก 2-3 วัน ไม่นานเกินรอเด้อ อดใจเอา เดี๋ยวสิได้มา อันนี้นายายกลม ไอวิเฮ็ดนะ งามตาปึกเลย ไป กลับบ้าน กลับบ้านดีกว่า ผักแว่นนะนี่ ตอนนั้นหนูมาใส่ปุ๋ยผักแว่นเต็มอยู่ มาถอนออกแล้ว
ปลูกจริงนะกิ่งทอง ผมแล้วคู่ครองน้องเป็นเศรษฐี
ตัวเล็กอยู่ไหนวะ มิถุนา
โอ้ 5 โมงกว่าแล้ว
ข้าวเจ้า ใช่ปุ๋ยนะ ไป กลับบ้านกัน เชียงเขียดจะนาน้อย จะมีป่าแล้วนะ ป่าเริ่ม ป่าขึ้นนาแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูนาไฮใต้ นาไฮใต้ก็งามนะคะ ติดถนน เอ้า น้ำแห้งแล้ว นี่ นาให้ใต้ทางนะคะ ที่ปลูกมัน น้ำเข้าอยู่ นึกว่าน้ำเบิด เมื่อเช้าเคยเห็นน้ำขาดใช่ดอก เอาขาวนาให้นี่ บรรยากาศยามแมลง ฝนตกนะมานี่ ท้องฟ้าบ้านเฮา สิเปิดไม่เปิด มืด คืนนี้สิตกอีกหรือเปล่าบ่รู้ เสียงเขียดจะนาน้อยฮ้องแอบแอบ ยามแมลงอยู่ทุ่งนาเฮา ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ